Emmaus Bible Course was launched in 2016, driven by a vision to equip believers with the Word of God and lead them to experience a victorious, fruitful, and purposeful life that God has made available through the finished work of Jesus Christ.
หลักสูตร เอมมาอูส ได้เริ่มเปิดในปี 2016 ด้วยหัวใจและนิมิตที่ต้องการตระเตรียมผู้เชื่อด้วยถ้อยคำของพระเจ้า และนำพวกเขาไปสู่ชีวิตแห่งชัยชนะ การเกิดผลและจุดประสงค์ที่พระเจ้าได้จัดเตรียมไว้ให้ผ่านการงานที่สำเร็จแล้วของพระเยซูคริสต์
This course will deepen your understanding of God's Word, strengthen your faith, and empower you to live out your Christian life with confidence and great effectiveness.
หลักสูตรนี้จะทำให้คุณเข้าใจถ้อยคำของพระเจ้าอย่างลึกซึ้ง เสริมกำลังความเชื่อ ส่งเสริมให้คุณดำเนินชีวิตคริสเตียนด้วยความมั่นใจและเกิดผลอย่างมากมาย
Through comprehensive and engaging lessons, as well as practical insights, we aim to foster a transformative relationship with God and a tangible expression of faith.
ผ่านบทเรียนที่ทำให้คุณเห็นภาพในมุมกว้างที่น่าสนใจ และนำไปใช้ได้จริง โดยมีเป้าหมายที่จะช่วยให้คุณมีความสัมพันธ์กับพระเจ้า ที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง และกล้าแสดงความเชื่อของคุณในลักษณะที่ผู้อื่นสามารถมองเห็นและรับรู้ได้
You will be set free from the fruitless system of self-dependence and learn how to walk in the power and blessings of the new covenant through subjects like understanding the covenants of law and grace and righteousness in Christ.
คุณจะเป็นอิสระจากระบบการพึ่งพาตัวเองที่ไม่เกิดผล และจะได้เรียนรู้ที่จะเดินในพลังและพระพรของพันธสัญญาใหม่ ผ่านวิชาต่างๆ อย่างเช่น ทำความเข้าใจกับพันธสัญญาแห่งธรรมบัญญัติและพระคุณ และความชอบธรรมในพระคริสต์
You will also learn truths that can set you free from the poisons that destroy your heart through subjects like spirit, soul, and body, and whole heart.
คุณจะได้เรียนรู้ความจริงที่จะช่วยคุณให้หลุดพ้นจากพิษที่ทำลายหัวใจของคุณ ผ่านวิชา วิญญาณ จิตใจและร่างกาย และความสมบูรณ์ของหัวใจ
Be equipped to guard yourself against deception by learning how to correctly understand and interpret the Bible through subjects like Bible interpretation and biblical worldview.
คุณจะได้รับการตระเตรียมให้ป้องกันตัวเองจากการถูกหลอก ด้วยการเรียนรู้การตีความหมาย และทำความเข้าใจกับพระคัมภีร์ให้ถูกต้อง ผ่านวิชาการตีความหมายพระคัมภีร์ และมุมมองตามแนวทางพระคัมภีร์
Our online Bible course offers every believer from all walks of life the opportunity to grow in their relationship with Christ, live the life God designed for them, and fulfill their God-given purpose in this life.
หลักสูตรพระคัมภีร์ออนไลน์ของเรา ได้เปิดโอกาสให้ผู้เชื่อทุกคนจากทุกอาชีพได้เติบโตขึ้นในด้านความสัมพันธ์กับพระคริสต์ดำเนินชีวิตตามที่พระเจ้าทรงออกแบบไว้สำหรับพวกเขา และทำตามจุดประสงค์ที่พระเจ้ามอบให้
Register today and prepare to embark on an adventurous journey in God's plan for your life.
ลงทะเบียนได้แล้ววันนี้และเตรียมพร้อมที่จะก้าวออกไปตามแผนการอันน่าตื่นเต้นของพระเจ้าสำหรับชีวิตคุณ
Brothers and sisters, we cannot set ourselves free.
เราไม่สามารถจะช่วยตัวเองให้เป็นอิสระได้
But it's the truth that sets us free.
แต่ความจริงของพระองค์ของพระเยซูนี่แหละที่จะช่วยเราให้เป็นอิสระ
All we have to do is pursue the truth, know the truth, grow in the truth.
สิ่งเดียวที่เราต้องทำก็คือมุ่งแสวงหาความจริงรู้จักความจริงเติบโตมากขึ้นในความจริง
I promise you that no matter what bondage you are in right now,
ผมอยากจะรับประกันกับคุณเลยว่าตอนนี้ไม่ว่าชีวิตของคุณจะตกเป็นทาสในเรื่องอะไรก็ตาม
if you pursue the truth,
ถ้าคุณมุ่งแสวงหาความจริงอย่างสม่ำเสมอ
you can walk in freedom.
คุณก็สามารถที่จะเห็นเสรีภาพเกิดขึ้นได้
Good morning, everyone, and welcome to our Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการความจริงของข่าวประเสริฐ
We are very glad that you have joined us today for this devotional.
เราก็รู้สึกดีใจมากๆเลยที่วันนี้คุณมาศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าร่วมกันกับ เรา
It's the best way to start the day with God's Word.
เพราะว่า ก็จะเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการเริ่มต้นวันใหม่ของเราทุกๆเช้าเลยคือเริ่มต้นด้วยถ้อยคำของ พระเจ้า
But as you have seen the announcement video about the Emmaus Bible Course online,
อย่าลืมนะครับจากวิดีโอประกาศเกี่ยวกับหลักสูตร Emmaus ออนไลน์ของเรา
don't think twice. Register, join us for the classes. It'll change your life.
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแล้วนะครับคลิกลิงก์ด้านล่างวิดีโอตรงนี้แล้วก็สมัครเรียนได้เลยรับรองเลยว่าความจริงตรงนี้จะปลดปล่อยคุณให้เป็นอิสระ
All right, let's prepare our hearts to receive God's word today.
ตอนนี้ให้เราเตรียมใจของเราให้พร้อมที่จะรับถ้อยคำของพระเจ้าด้วยกัน
We have been talking about walking in the truth.
เราได้พูดเกี่ยวกับเรื่องการเดินในความจริง
I'm telling you, when we commit ourselves to learning the truth and walking in the truth,
เพราะเมื่อเรานั้นอุทิศตัวเองที่เราจะเรียนรู้ความจริงแล้วก็เดินในความจริง
by default, we will experience freedom.
เราก็จะได้เห็นอิสรภาพในชีวิตเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
Because remember what Jesus said, you shall know the truth and the truth will set you free.
จำได้ไหมพระเยซูบอกว่าท่านทั้งหลายจะได้รู้จักกับความจริงและความจริงนี้จะปลดปล่อยท่านให้เป็นอิสระ
Brothers and sisters, we cannot set ourselves free.
เราไม่สามารถจะช่วยตัวเองให้เป็นอิสระได้
But it's the truth that sets us free.
แต่ความจริงของพระองค์ของพระเยซูนี่แหละที่จะช่วยเราให้เป็นอิสระ
All we have to do is pursue the truth, know the truth, grow in the truth.
สิ่งเดียวที่เราต้องทำก็คือมุ่งแสวงหาความจริงรู้จักความจริงเติบโตมากขึ้นในความจริง
I promise you that no matter what bondage you are in right now,
ผมอยากจะรับประกันกับคุณเลยว่าตอนนี้ไม่ว่าชีวิตของคุณจะตกเป็นทาสในเรื่องอะไร ก็ตาม
if you pursue the truth,
ถ้าคุณมุ่งแสวงหาความจริงอย่างสม่ำเสมอ
you can walk in freedom.
คุณก็สามารถที่จะเห็นเสรีภาพเกิดขึ้นได้
When we commit ourselves to knowing the truth,
เพราะเมื่อเรานั้นทุ่มเทที่จะรู้จักกับความจริง
we actually know who we really are.
ก็จะยิ่งทำให้เราได้รู้ใหญ่เลยว่าเราเป็นใคร
We know our potential.
เราจะได้รู้เกี่ยวกับศักยภาพที่เรามีอยู่
We'll know the path that leads to life.
เราจะได้รู้จักกับเส้นทางที่จะนำเราไปสู่ชีวิต
When we know the truth,
เมื่อเรารู้จักความจริง
we also avoid unnecessary troubles of life.
ก็จะทำให้เรานั้นไม่ต้องไปเจอกับปัญหาอะไรอีกมากมายใน ชีวิต
I'm not saying we're going to live a perfect life when we know the truth,
แต่ผมไม่ได้หมายความว่าเราจะดำเนินชีวิตแบบสมบูรณ์แบบนะเมื่อเรารู้จักความ จริง
but we will live in victory and we will live a very effective life.
เพียงแต่ว่าเราจะดำเนินชีวิตอย่างมีชัยชนะและเราก็จะเห็นผลดีๆเกิดขึ้นอย่างมากมาย
And so I want to emphasize this again and again,
ผมเองก็อยากจะเน้นตรงนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีก
that never bow to this mindset that is in the world today,
อย่าไปยอมก้มหัวแล้วก็รับเอาแนวความคิดในโลกของทุกวัน นี้
that there is their truth, there is my truth.
ว่ามันก็มีความจริงของเขาความจริงของ ฉัน
So everybody should believe their own truth.
ก็อย่าไปยุ่งอะไรกับเขาเลยใครอยากเชื่อในความจริงอะไรก็ปล่อยเขา
That is the cause of all problems in our society and in our world today.
การมีความคิดแบบนี้มันก็เลยส่งผลเสียต่อสังคมของเราแล้วก็ปัญหาอีกมากมายที่เกิดขึ้นในโลก นี้
As Christians, we must recognize this truth,
ดังนั้นเมื่อเราเป็นคริสเตียนแล้วเราจำเป็นที่จะต้องรับรู้เกี่ยวกับความ จริงนี้ด้วย
that there is an absolute standard of truth that's beyond anything.
ว่ามันมีมาตรฐานของความจริงอยู่ซึ่งมาตรฐานนี้เนี่ยก็อยู่สูงเหนือกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง
It's above opinions.
อยู่เหนือความคิดเห็น
It's above cultures and religions.
อยู่เหนือศาสนาและก็วัฒนธรรมต่างๆ
It's above any society, any nation.
อยู่เหนือทุกประเทศทุกสังคม
It's above any human experience.
อยู่เหนือทุกประสบการณ์ของมนุษย์
There is an absolute truth.
มันมีความจริงแท้แน่นอนอยู่
And as Christians, we believe that God is a source of absolute truth.
และในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนเราก็เชื่อว่าพระเจ้านี่แหละเป็นแหล่งความจริงที่ความจริงเดียวจริงๆ
So truth cannot be defined by individual based on their opinion and their feelings and experiences.
คือแต่ละคนไม่มีสิทธิ์ที่จะมากำหนดหรือว่ามาเซตมาตรฐานว่าอะไรเป็นความจริงได้
No human being has a right to determine what truth is.
ไม่มีมนุษย์คนไหนมีสิทธิ์ที่จะกำหนดเองว่าความจริงคืออะไร
Truth has to come from God,
ความจริงนั้นจะต้องมาจากพระเจ้า
because God is the highest.
เพราะพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้สูงสุด
And God is all wise.
และพระเจ้าเปี่ยมไปด้วยสติ ปัญญา
And God created everything, and God gave this life.
และพระเจ้าก็สร้างทุกสิ่งทุกอย่าง พระเจ้าเป็นผู้ประทานชีวิต
And so no one can determine what truth is.
จึงไม่มีใครสามารถมากำหนดเองได้ว่าความจริงคือ อะไร
We can only seek God and find the truth as He reveals to us.
แต่สิ่งที่เราทำได้และก็ควรจะทำคือการแสวงหาพระเจ้า แล้วเราก็จะได้พบกับความจริงของ พระองค์
And so we've been talking about how we can practically walk in the truth every day of our lives.
เราก็ได้แบ่งปันเกี่ยวกับวิธีที่เราจะเดินในความจริง ทุกๆวัน ได้
And first is to live a Christ-focused life.
วิธีแรกเลยก็คือการดำเนินชีวิตโดยให้พระคริสต์เป็นศูนย์กลางหรือจดจ่อที่พระองค์
And we showed you many scriptures regarding this point.
แล้วในหัวข้อนี้เราก็ได้เปิดเผยให้คุณได้ดูจากในข้อพระคัมภีร์กันไปบ้างแล้ว
Let's go to the second point here.
เดี๋ยววันนี้เราอยากจะพูดถึงวิธีที่2ด้วยกัน
In order to walk in the truth,
ในการที่เราจะเดินในความจริงนั้น
we must always open our ears to the Word of God.
เราจำเป็นต้องฟังถ้อยคำของพระเจ้าเป็นประจำ
Open our ears to the Word of God.
เราจำเป็นจะต้องฟังถ้อยคำของพระเจ้าเป็นประจำ
What we believe is determined by what we constantly let into our ears.
สิ่งที่เราเชื่อก็ถูกกำหนดมาจากสิ่งที่เราได้ยิน
Let me say that again.
ผมอยากจะย้ำตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง
What we end up believing in our hearts is determined by what we let into our ears every single day.
คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่คุณเชื่ออยู่ในใจทุกๆวันนี้มันก็มาจากสิ่งที่คุณได้ยินทุกๆวัน
Lies is communicated through words.
อย่าลืมว่าคำโกหกเนี่ยมันก็มาผ่านทางคำพูดนะ
And there's a funny a statement that says this,
มีประโยคขำๆอันหนึ่งได้บอกว่า
that lies travel around the world 4 times before truth wears its shoes.
คือคำโกหกเนี่ยเดินทางรอบโลกมา4รอบแล้วความจริงยังใส่รองเท้าไม่เสร็จเลย
<laughs> And that's absolutely true in our world today.
อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในโลกของเรา
Lies and rumors spread so fast.
เราจะเห็นว่าคำโกหกข่าวลือที่ไม่เป็นความจริงเนี่ยมันแบบแพร่กระจายออกไปเร็วมาก
But if you want to find the truth, you have to dig, you have to search, you have to pursue.
แต่ถ้าคุณต้องการความจริงคุณก็ต้องมุ่งแสวงหาคุณต้องทุ่มเทคุณต้องขุดลงไป
But lies is easily available. It comes into our ears even when we don't want to hear.
แต่ไอ้คำโกหกนั่นน่ะมันเหมือนกับว่าเข้ามาในชีวิตของเราได้ง่ายมากทั้งๆที่บางครั้งเราก็ไม่อยากจะ ได้ยิน
So if we want to walk in the truth,
ถ้าเราเองอยากจะเดินในความจริง
we have to intentionally, every day with discipline, open our ears to the Word of God.
เราจำเป็นที่จะต้องฝึกตัวเองสร้างวินัยให้กับเราทุกๆวันที่จะฟังถ้อยคำของพระเจ้า
If this is not your priority, you're in trouble.
ถ้าสิ่งนี้ไม่ได้เป็นสิ่งที่คุณให้ความสำคัญทุกๆวันเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าชีวิตของคุณนั้นมันมีแต่ปัญหา
I'm telling you this in love.
ผมก็บอกสิ่งนี้กับคุณด้วยความรัก
If we are too busy to hear the Word of God,
ถ้าเรายุ่งจนไม่มีเวลาฟังถ้อยคำพระเจ้า
we will miss out on the life of victory and freedom and fruitfulness.
เราก็ไม่มีทางจะเห็นชีวิตแห่งชัยชนะชีวิตที่เกิดผลชีวิตแห่งเสรีภาพเลย
Because if you want to know the lies or hear the lies of the devil,
เพราะถ้าเกิดว่าคุณอยากจะรู้หรือว่าได้ยินคำโกหกของ ศัตรู
you don't even have to try hard.
คุณไม่จำเป็นต้องไปพยายาม เลย
That is there all around us.
คือมันอยู่รอบตัวเราเยอะแยะไปหมด
In every which way, it's coming to us.
มันดูเหมือนกับว่าทุกทางเลยมันเข้ามาหาเรา ได้หมด
So if you want to walk in the truth, you have to focus and open your ears to the teaching of God's word.
แต่ถ้าคุณเองอยากจะได้ยินความจริงคุณก็จำเป็นต้องตั้งใจทุ่มเทที่จะเปิดหูของคุณฟังถ้อยคำของพระเจ้า
One very foundational thing you need to know about truth is this:
พื้นฐานอย่างหนึ่งที่คุณจำเป็นจะต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องของความจริงก็คือ
that God communicates His truth through His Word.
พระเจ้าเนี่ยสื่อสารความจริงของพระองค์กับเราผ่านทางถ้อยคำ
Through His written word
ผ่านทางถ้อยคำที่พระองค์บันทึกเอา ไว้
and through the teachings of His written word.
แล้วก็ผ่านทางการสอนที่มีถ้อยคำของพระองค์เป็นพื้นฐาน
I'm not saying that it's hard to find the truth. That's not what I'm saying.
แต่ผมก็ไม่ได้หมายความว่าความจริงมันจะเป็นอะไรที่หายากนะ
It's not hard. You have a Bible.
คือจริงๆมันไม่ได้ยากสำหรับคุณหรอกเพราะ ว่าคุณมีพระคัมภีร์
You have easy access to the teaching of God's Word.
แล้วทุกวันนี้มันก็เป็นอะไรที่ง่ายที่คุณจะฟังถ้อยคำของพระเจ้าหรือว่าฟังคำสอนที่มาจากถ้อยคำของพระองค์
I remember many years ago, you would remember too.
ผมก็จำได้ว่าเมื่อหลายปีก่อนคุณเองก็น่าจะจำเรื่องนี้ได้เหมือน กัน
We have to get cassette tapes, record them, and then try to listen to them.
เราก็จำเป็นจะต้องไปหาเทปมาเพื่อเราจะมาอัดแล้วก็ฟังถ้อยคำตรงนั้นเนี่ยซ้ำเองซ้ำแล้วซ้ำอีก
Or then there were CDs. You have to, duplicate those CDs and find CD players and listen to the Word of God.
แล้วก็มาถึงยุคที่เป็นแผ่นซีดีซึ่งเราก็จะต้องมีเครื่องที่เราจะผลิตซีดีตรงนี้ขึ้นมาเพื่อจะได้ฟังถ้อยคำของพระเจ้า
But nowadays we're so blessed.
แต่ในทุกวันนี้เนี่ยเราได้รับพระพรอย่าง มากมาย
We have so much of the Word of God we can carry in our pocket.
เรามีถ้อยคำของพระเจ้าเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแล้วเราก็สามารถที่จะพกถ้อยคำของพระเจ้าติดตัวเราไปได้ทุกที่ด้วย
Just one click of a button, we can listen to the Bible.
แค่กดปุ่มเดียวเราก็สามารถที่จะฟังพระคัมภีร์ฉบับเสียงได้
A few clicks and we can listen to great teachings of the Word of God.
หรือว่ากดลงไปอีกคุณก็จะเจอการสอนที่เต็มล้นไปด้วยถ้อยคำของ พระเจ้า
And so it's available in front of us.
เราก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วความจริงหรือถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยอยู่รอบตัวเราเสมอ
But what I'm saying is we must give importance and priority to it.
แต่สิ่งที่ผมอยากจะหนุนใจคุณก็คืออยากจะท้าทายให้คุณเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
See? If we understand the importance of listening to God's word,
เพราะถ้าเรามีความเข้าใจเกี่ยวกับความสำคัญในการฟังถ้อยคำพระเจ้าทุกวัน
we will readjust our life and make it a priority.
เราเองก็จะไปปรับเปลี่ยนตารางชีวิตของเราในเรื่องอื่นๆเพื่อเราจะได้มีเวลาให้กับการเรียนหรือการฟังถ้อยคำด้วย
We always teach people,
เราก็มักจะสอนผู้คนเสมอ
your problem is not lack of time.
ว่าปัญหาของคุณไม่ใช่เรื่องของการไม่มีเวลา
Your problem is lack of priority.
แต่ปัญหาของคุณคือการจัดเวลาไม่เป็น
We all have the same amount of time on a given day.
เราทุกคนเนี่ยมีเวลาเท่ากันในหนึ่งวัน
But if you feel like, well, I don't have time to hear the word of
ถ้าคุณรู้สึกว่าโอ้ยฉันไม่มีเวลาเลยอ่ะที่จะฟังถ้อยคำพระเจ้า
Lack of time is not our <laughs> problem.
จริงๆแล้วการบอกว่าเวลาฉันน้อยเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องปัญหาเลยนะ
Think about this, right?
ลองคิดดูแล้วกัน
No
ว่า
matter how busy we are, we have time to eat.
ไม่ว่าเราจะยุ่งขนาดไหนเรายังมีเวลากินข้าว ถูกไหม
Because we know that if we don't eat, we'll be physically weak,
เพราะเรารู้ว่าถ้าเราไม่ได้กินข้าวเดี๋ยวร่างกายก็ไม่มีแรง
So we have, breakfast, we have lunch break, we have dinner time.
เราก็มีเวลาที่เราจะกินอาหารเช้ามีเวลากินอาหารเที่ยงแล้วก็มีเวลากินอาหารเย็น
Think about this. We make it a priority to eat, right?
คือเราก็จัดเรื่องของการกินอาหารเนี่ยให้มีความสำคัญในตารางของชีวิตประจำวันเหมือนกัน
Because we know it's important to our body.
เพราะเรารู้ว่าอาหารมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับร่างกาย
In the same way, we must understand the importance of eating or hearing the Word of God.
ในทำนองเดียวกันเราจำเป็นจะต้องเข้าใจถึงความสำคัญในการกินถ้อยคำของพระเจ้าด้วย
Because many times it's a matter of life and death. It's a matter of freedom and bondage.
เพราะว่าถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยมันจะทำให้เราได้เห็นชีวิตที่แท้จริงและทำให้เราได้หลุดออกมาจากการเป็นทาสในสิ่งไม่ดี
When we choose to hear the Word of God,
เพราะเมื่อเราเลือกที่จะกินถ้อยคำ พระเจ้า
we're choosing to walk in the truth.
เรากำลังเลือกที่จะเดินในความจริง ด้วย
So we're choosing our freedom. We're choosing our growth.
เรากำลังเลือกที่อยากจะให้ตัวเองเติบโตเลือกที่เราจะได้เห็นเสรีภาพในชีวิต
Opening our ears to the Word of God
การที่เราฟังถ้อยคำของพระเจ้าเสมอ
is an undeniable way to walk in the truth.
มันเป็นวิธีที่เราปฏิเสธไม่ได้เลยถ้าเราอยากจะเดินในความ จริง
Because God communicates His truth through His Word.
เพราะพระเจ้าก็สื่อสารความจริงของพระองค์เนี่ยผ่านทางถ้อยคำนี้
Here's what John 17:17 says.
นี่คือสิ่งที่ยอห์นบทที่17ข้อ17ได้บอกเอาไว้
These are the very words of Jesus. Sanctify them by your truth. Your word is truth.
ตรงนี้เป็นคำพูดของพระเยซูที่ได้บอกว่าขอทรงโปรดชำระเขาให้บริสุทธิ์ด้วยความจริงพระวจนะของพระองค์เป็นความจริง
Here Jesus is praying for his followers.
ตรงนี้พระเยซูกำลังอธิษฐานเผื่อผู้ติดตามพระองค์
Sanctify them by your truth.
ขอให้พระเจ้าชำระพวกเขาให้บริสุทธิ์ด้วยความจริง
Your word is truth.
เพราะพระวจนะของพระองค์เป็นความจริง
See, God put his truth in his word.
เห็นไหมว่าพระเจ้าได้ใส่ความจริงของพระองค์ไว้ในถ้อยคำของพระองค์
He communicates his truth through his word.
และพระองค์ก็สื่อสารความจริงกับเราผ่านทางถ้อยคำของ พระองค์
So what are we supposed to do? Open our ears to his word.
ดังนั้นเราควรจะทำยังไงเราก็ควรจะต้องเปิดหูฟังถ้อยคำของพระองค์เสมอ
Because God's word is God's truth.
เพราะถ้อยคำของพระเจ้าก็เป็นความจริงของพระองค์
Right? Now, the first part here where Jesus says, sanctify them by your truth,
ในส่วนแรกตรงนี้ที่พระเยซูบอกว่าชำระเขาให้บริสุทธิ์ด้วยความจริง
is to be washed by the truth.
คือให้ความจริงเนี่ยชำระ ล้างเรา
And think about that.
ลองคิดดู นะครับ
Now, this can apply to those who are not believers yet,
ตรงนี้เนี่ยก็สามารถนำไปใช้กับคนที่ยังไม่ได้เป็นผู้เชื่อ
and also to those who are believers.
แล้วก็ยังนำมาใช้กับคนที่เป็นผู้เชื่อได้ด้วย
To those who are unbelievers right now,
สำหรับคนที่ยังไม่ได้เชื่อในพระเยซูตอนนี้
you can hear the truth of the gospel.
คุณก็อาจจะได้ยินความจริงของข่าวประเสริฐ
And the gospel can wash away all those wrong religious beliefs
และข่าวประเสริฐก็จะไปชำระล้างความเชื่อที่ผิดเกี่ยวกับหลักของศาสนา
and help you to see that Jesus is the only way to salvation.
และช่วยให้คุณเห็นว่าพระเยซูเป็นทางเดียวจริงๆสำหรับความรอด
Now, for those who are believers already,
แต่สำหรับผู้ใดก็ตามที่เป็นผู้เชื่ออยู่แล้ว
every single day we hear things that are not consistent with the Word of God,
ทุกๆวันเราก็ได้ยินสิ่งนั้นสิ่งนี้ซึ่งมันไม่ตรงกันกับถ้อยคำของ พระเจ้า
or even our own thoughts that are not consistent with the Word of God.
แม้แต่ความคิดของเราเองบางครั้งก็ไม่ตรงกันกับ ถ้อยคำของพระเจ้า
You see, the Word of God can wash us, sanctify us, separate us from those lies.
แต่เมื่อเราฟังถ้อยคำของพระเจ้าถ้อยคำของพระเจ้าก็สามารถที่จะชำระล้างแนวความคิดที่ไม่ถูกต้องแล้วก็แยกเราออกมาจากคำโกหกได้
Brothers and sisters, we must open our ears to the Word of God to walk in the truth.
ในการที่เราจะเดินในความจริงได้เราจะต้องเปิดหูของเราฟังถ้อยคำของพระเจ้าเสมอ
Our time is up. We'll continue this tomorrow.
ก็ยังไงพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้ว
Have a blessed day today.
ขอให้เต็มล้นไปด้วยพระพรของพระเจ้าในวันนี้นะครับ